สบตากับฉันบอกฉัน
คุณเพื่อน ทำไมเราไม่ทำพิธีเผาอะเราฝังทำไมอะ
ไอ้พวกอวิชชาเนี่ย เผามันไม่มีวันไหม้หรอก ฝังอย่างเงี้ยมันจะได้เน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ
นี่ มันตายแน่นะ ไอ้บุญตายิ่งไว้ใจไม่ได้อยู่ด้วย
ร่างของไอ้บุญตามันตายสนิทไปแล้ว แต่อาคมของมัน ยังไม่ตาย ตราบใดที่อาคมของมัน ยังมีผู้สืบทอด เรื่องชั่วๆมันก็ไม่มีวันที่สิ้นสุด
ถ้าจะหยุดอาคมของนายบุญตา ก็ต้องหยุดคุณเดือนวาดให้ได้ก่อน
ใช่
แต่ แต่ฉันไม่อยากให้คุณแม่มีจุดจบในบุญตา อุยทา อุยทาต้องหาวิธีช่วยคุณแม่ให้ได้นะ แต่อุยทา อุยทาต้องช่วยคุณแม่นะ
คุณเพื่อน ถึงเราจะรู้วิธีช่วยคุณน้าเดือนนะแต่ก็ไม่มีใครรู้อะว่าคุณน้าอยู่ที่ไหน
แต่มีอีกคนหนึ่ง ที่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ใครเหรออุยทา
นางเอื้องจันทร์
นางเดือนว่า คิดจะปลุกมนต์ดำมาฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง เดือนว่า แกอย่าคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้ สิ้นในบุญตาแล้ว ไม่มีใครช่วยอะไรแกได้แล้ว
ข้าไม่จำเป็นต้องพึ่งไอ้บุญตา ข้าได้พลังอาคมของมันหมดแล้ว
ไม่มีอาคมไหนจะมาทำอะไรข้าได้หรอก
งั้นก็ลองดู พลังวิญญาณสัตว์เดรัจฉาน จงไปดูดกินวิญญาณของมันให้เพียงพอ จงไป
เดือนว่า แกนี่มันชั่วช้ากว่าไอ้บุญตายิ่งนะ แต่แกอย่าคิดนะ ว่าแกจะทำอะไรฉันได้
เรื่องจัน วิญญาณสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย จงช่วยข้าจัดการมัน
เมื่อโลกมืดเรียกร้องข้า ก็ขอให้มอบพลังให้กับข้า ข้าจะฆ่านางเดือนวาด ให้สาสมกับที่มันฆ่าพระวรุณ ผู้เป็นแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตข้า
นางเอื้องจันทร์ นางเอื้องจันทร์ ฉันจะต้องให้แกทรมานยิ่งกว่าที่แกเคยทรมาน ตายยิ่งกว่าที่แกเคยตาย
คุณไหมครับ ใจเย็นก่อนนะครับ วิทาจะต้องหาวิธีช่วยคุณแม่ของคุณได้แน่
ค่ะ
เฮ้ยพวกเราครับอุ้ยทามานู่นแล้วครับนู่นครับนู่น <laughs> มาแล้วครับ
อุ้ยทา
ครับ
อุ้ยทา
คุณหนู น้ำมนต์เก้าวัดได้มาแล้วครับผมไปตะเวนหาได้มาจนครบเลยครับ คุณหนู ต้องให้คุณเดินวาดกินน้ำมนต์นี่ให้ได้นะครับ ทางเดียวที่จะหยุดอาคมได้ คือต้องล้างอาคมทิ้งครับ
เพื่อนไม่มีทางหรอกที่คุณน้าเดือนอ่ะจะยอมกินน้ำมนต์นี้ง่ายๆอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นทางเดียวนะติ่มที่จะล้างอาคมได้อะ ยังไงก็ต้องให้คุณแม่กินให้ได้
แต่ก่อนอื่น เราต้องหาตัวคุณเดือนว่าให้เจอก่อนนะครับ แผนที่ของดอยไร่ขุน จุดนี้คือผาแสงธรรม บริเวณโดยรอบจะเป็นป่าดงดิบ กินพื้นที่ทั้งหมดของแนวภูเขา
ตายแล้วคุณ พื้นที่กว้างใหญ่ยิ่งกว่าขั้วโลกเหนือยิ่งกว่าป่าเมซอนขนาดนี้ใครจะไปหาน้าเดือนเจอละคน
โอ้โหนี่คุณติ๋มคุณก็พูดเกินไปใครก็จะไปไกลขนาดนั้นครับ
ก็มันใหญ่กว่านี้มันไม่เห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้
เอาความเป็นจริงดิครับเอาความเป็นจริงครับ
โอ้พอพอครับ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 โอ้ย ไม่ต้องไปหาทุกหย่อมย่าหรอกครับ
เออวิทาเราจะรู้ได้ยังไงเราต้องหาที่ไหนบ้างอะ
สายดำเป็นศาสตร์มืด มันเป็นศัตรูกับแสงสว่าง แฝงตัวอยู่ในที่มืดมิด ใต้เงาแสง
ที่มืดมิด ใต้เงาแสง หรืออยู่ในรู
โอ้โห นี่คุณติ๋มผมอยากจะฆ่าคุณจริงๆเลยเนี่ยฮะ คุณฟังไหมเขาบอกว่าสายดำครับไม่ใช่มดดำมันจะได้อยู่ในรู
ฟังมืดมิดแค่นั้น
เงียบไปดีกว่า
คุณภาษาคะ พวกรูปภาพพวกนี้ค่ะคือมันหมายถึงอะไรบ้างอะคะ
มันเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้แทนสิ่งต่างๆบนแผนที่นะครับ อย่างเช่นนี้คือแม่น้ำ และนี่คือภูเขา
แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้คืออะไรคะดูเหมือนว่าจะอยู่ไม่ไกลจากผาแสงธรรมนะคะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของถ้ำครับ
ถ้ำ มืดมิดใต้เงาแสง คุณภาษาคะ หรือว่าคุณแม่จะอยู่ในถ้ำคะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วไม่เชื่อว่าอยู่ในรู
เหรอ
มาเลยนะเอื้องจันทร์ ฉันพร้อมเลย